สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หงส์ ชาแนลค่ะ มา เรามาแกะกลีบดอกกุหลาบ มาแกะกลีบดอกดาวเรือง หรือว่าดอกคำปูจู ภาษาเหนือนะคะ เชิญมาแกะกลีบกับเจ้หงส์นะคะ นี่ได้แล้ว นี่นะคะ แกะไปแกะไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาชมการแกะดอกกุหลาบ ดอกพุด เอ้ย ไม่ใช่ ดอกดาวเรือง หรือดอกคำปูจู นี่นะคะ แกะจะเสร็จแล้วนะคะ ดอกคำปูจู เรามาแกะดอกคำปูจูค่ะ ไปสุสานสุขาวดีนครปฐมนะคะพี่น้อง พรุ่งนี้เจอกันที่สุสานนะคะ วันนี้น่าจะแห้งอยู่ ฝนไม่น่าจะตก ถ้าฝนตกก็แฉะ ตัวใครตัวมันไม่แฉะ <laughs> ตัวใครตัวมันไม่แฉะ เออ แฉะก็ตัวใครตัวมันด้วย แฉะตัวใครตัวมันเด้ จะเสร็จอยู่แล้วล่ะ เหลือหน่อยนึง เหลือนิดนึง ขอบเรากงของเรามาคุ้มครองด้วยนะ เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ดอกสุดท้าย ใส่ตู้เย็นไว้ พรุ่งนี้เตรียมไปหว่าน อ้าว เหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้เจ้หงส์ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ นี่ดอกดาวเรืองนะคะ สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ